Morning ค่ะ maleemelon อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็เข้าสวนมาเก็บมะเขือเทศกันแต่เช้าเลยจ้า
ย้อน แม่ไปทางนู้น
ค่ะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ เราก็จะคัดลูกสีแดงๆนะคะ หวานอร่อยแบบนี้นะคะ ส่งให้คุณลูกค้าค่ะ สนใจนะคะ ก็ทยอยสั่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูต้นมะเขือเทศนะคะ เป็นแบบไหนกัน มะเขือเทศนะคะ ลูกเขาก็จะ ขึ้นนะคะ จากแขนงล่างแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆแตกแขนงขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้เราเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ นี่ลูกเขาก็จะไล่สีกันแบบนี้นะคะ ค่อยๆสุกค่ะ มะเขือเทศเพื่อนเพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นมะเขือเทศนะคะ จากประเทศฮอลแลนด์ค่ะ พันธุ์โซลาริโน่ค่ะ แบบนี้เลย นี่เก็บกันสู้แดดแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะเลือกแต่ลูกสุกๆแดงๆค่ะ ส่งให้คุณลูกค้าจะหวานอร่อยมากๆเลย โอ้ แดงมาก ดูวิธีการเก็บนะคะ หาพี่คุณเก็บให้คุณลูกค้าดูหน่อยค่ะ ว้าว เราก็ต้องเลือกนะคะ ระหว่างเราเก็บไปนะคะ เราก็จะต้องคอยดูหนอนกันด้วยค่ะ หนอนเขาจะชอบกินมะเขือเทศมากๆเลย เราก็จะเก็บหนอนออกนะ มะเขือเทศที่เห็นนะคะ เราจะปลูกในโรงเรือนค่ะ ปลูกในโรงเรือนปิดนะคะ มะเขือเทศปลอดสารทานแล้วปลอดภัยค่ะ เราก็จะค่อยๆดูนะคะ เก็บไปดูหนอนไปค่ะ แบบนี้ ช่วงนี้นะคะ แดดตอนเช้าจะแรงมาก แล้วก็แรงทั้งวันนะคะ จนถึง เย็นเลยค่ะ จนถึงพระอาทิตย์ตกเลย เราก็จะต้องเลือกเวลานะคะ หาเวลาเข้ามาเก็บมะเขือเทศนะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ค่ะ ดูสิคะ แดดยามเช้าเนาะ เนี่ยค่ะ แดดจะร้อนมาก โรงเรือนที่เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นรอบสองนะคะ ที่ maleemelon นะคะ ปลูกกันเนาะ มะเขือเทศก็จะมีอายุนะคะ ประมาณสี่เดือน สี่เดือนเนาะ ที่ให้เราได้เก็บเกี่ยวกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเพิ่มอีกหนึ่งโรงเรือนนะคะ เพื่อให้ทันนะคะ ต่อ ที่เพื่อนๆนะคะ สั่งกันเข้ามาเนาะ สนใจนะคะ ก็สามารถสั่งจองกันไว้ได้ล่วงหน้าค่ะ ราคากิโลกรัมละ สองร้อยบาทนะคะ เราก็จะจัดเป็นกล่องกล่องละครึ่งกิโลนะคะ กล่องละ หนึ่งร้อยบาทค่ะ แบบนี้นะคะ ในโรงเรือนปิดแบบนี้เลยค่ะ เวลารับผลไม้เกษตรนะ ที่เป็นระบบโรงเรือนแบบนี้นะ ยังไงเราก็ ต้องล้างนะคะ ก่อนรับประทานเนาะ นี่ต้นนี้ดกมากนะคะ รอให้แดงนิดหนึ่งนะคะ รอให้แดงรอให้ใหญ่ สักนิดหนึ่งนี่เราจะพามาดูมะเขือเทศนะคะ ว้าว เป็นพวงเหมือนพวงองุ่นเลย แบบนี้ เป็นพวงเหมือนพวงองุ่นเลย แสงจะ ไอ้นี่นิดหนึ่งนะคะ ย้อนย้อน นี่ยิ่งมืดใหญ่เลย ให้เพื่อนๆดู เป็นพวงแบบนี้เลยค่ะ มะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน่นะคะ จะเป็นมะเขือเทศนะคะ ที่ เนื้อแน่นนะคะ ไส้แน่นนะ น้ำน้อย เม็ดน้อยนะคะ รสชาติจะหวานอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนของมะเขือเทศค่ะ ใครที่แบบไม่ชอบทานมะเขือเทศเลยนะ ก็อยากให้ ลองรับประทานกันดูค่ะ มะเขือเทศเขาจะมีประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างถ้าคุณผู้หญิงนะ ก็คือป้องกันมะเร็งเต้านมได้เนาะ แล้วก็คุณผู้ชายก็จะเป็น ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ แล้วก็ อย่างสารไลโคปีนนะคะ ก็แนะนำให้นำมะเขือเทศนะ ไปปรุงสุกสักนิดหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราก็เก็บลูกแดงๆไปแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นลูกเขียวๆนะคะ เต็มต้นเลย แบบนี้ วิตามินซีสูงนะคะ ทานสดนี่อร่อยมากๆเลย นี่โอ้ เป็นพวงสวยงามมาก ว้าว โอ้ รอแดงนะคะ แต่เราก็จะทยอยเข้ามาเก็บ นี่เขาจะสูงขึ้นไปแบบนี้เลย นอกจากมะเขือเทศนะคะ เราก็ยังมีเมลอนนะ ตอนนี้เมลอนที่ให้เพื่อนๆได้เข้ามาจับจองนะคะ อันนี้พี่เคนก็มาให้น้ำ ของเราก็จะเป็นระบบนะคะ ให้น้ำแบบน้ำหยดแบบนี้นะ นี่ เราจะย้อนแสงไปนะมืดเลย ช่วงนี้อากาศ ยามเช้า เรียมาเก็บมะเขือเทศกัน ก็ช่วงนี้นะคะ เราก็จะมีเมลอนที่กำลังใกล้ตัดนะคะ จะเป็นเมลอนญี่ปุ่นนะคะ เนื้อสีเขียวนะคะ เปลือกสีเขียวลายตะข่ายนูนสวยงามมากนะคะ เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นก็คือพันธุ์ซุปเปอร์มิโดรินะคะ ที่หลายๆคนนะคะ แบบโอ้โหยอมรับจริงๆว่าเนื้อดีมากๆเลยค่ะ เมลอนญี่ปุ่นนะ ที่ปลูกที่อรัญญประเทศนะคะ โอ้โหรสชาตินะคะ ความหอมนะ เนื้อสัมผัสนะ ความอร่อยนี่ โอ้โห แบบว่าแนะนำเลยค่ะ ต้องลองรับประทานกันนะคะ ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ฟาร์มเรานะคะ ขายเมลอนทุกสายพันธุ์นะคะ ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ขนาดโดยประมาณของเมลอนนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งกิโลสามนะคะ ถึง สองกิโลครึ่งนะ ก็ตั้งแต่หนึ่งลูกหนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาทนะคะ บางรอบก็อาจจะมีใหญ่ขึ้นไปนะคะ หรือเล็กลงมาอีกนะ ก็ขนาดก็ประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถแจ้งกันได้ว่าชอบลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่นะ ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยค่ะ เหมาะกับการนำไปเป็นของขวัญของฝากเพื่อสุขภาพกันได้เลยนะคะ โอ้ ดกมาก
แดดมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ขอดูหน่อยค่ะวันนี้ ช่วงเช้านะคะ เราก็จะมาเก็บก่อนรอบนึง เดี๋ยวเย็นนะคะ เราก็จะมาเก็บอีกรอบนึงค่ะ พี่กุลบ๊ายบายนะ
ออกกำลังกายยามเช้าค่ะ
ใช่ ได้เหงื่อดีค่ะ
<laughs> คือวันนี้เป็นวันที่แดดอยู่ดีๆก็แรงขึ้นมานะคะ แต่ว่าตอนเย็นเดี๋ยวเราจะมาตัดเพิ่มนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้แดดมันแรงมันเลยทำให้ไม่เห็นสีที่แท้จริงของมะเขือเทศนะคะ
อืม
ก็เลยเดี๋ยวตอนเย็นมาเก็บอีกรอบนึง
จ้า โอเคค่ะ บ๊ายบายกัน